ดื้อบ่ ดื้อบ่
กัน
ฮะ
ย้าน
ย่านเจ้าของอ่ะ
กัน
ขี้ดื้อ
ผู้ใดนี่ ตอม
ไผ
ตอม
แม่นตอมบ่
กัน
ย้านตอม
กัน
ตอมขี้ดื้อ ตอมดื้อ บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บ จุ๊บดู จุ๊บ
<laughs>
จ้าเด้อ จ้า
เฮ็ดปากจู๋ดูลูก เฮ็ดปากจู๋
หลับตาด้วย หลับตา หลับตาด้วย หลับตา ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน ไหนอบอบแล้ว อบ
อบอบ
ยิ้มหวานหนู ยิ้มหวาน
อบอบ
ยิ้มหวานไหน อบอบเบิ่งดู นี่บ่ยิ้มหวาน โอ๊ย แม่มึงเอ้ย
<laughs> อย่า จุ๊บเจ้าของก็เป็น
กัน
ร้องเพลงให้พ่อฟังดิ กราบกราบพ่อฟังได้แล้ว
กราบ
กราบกราบ
กราบ เป็ด
อาบน้ำในคลอง
อัน
บ่อ่านดอก มันอะ มันขาดแล้ว
อัน
อ่านอีหยัง
เดี๋ยวกระดาษมาเล่น
ออกไป
ออกไปไสเนี่ย
ออกไป
ชี้หน้ามันดู ชี้หน้านิดหน่อยเด้อ
เกาบ่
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 เกาบ่ บ่รู้เกาบ่
เกาเอา
เกาบ่
เกาบ่
ถามพ่อดู พ่อเกาบ่
Get out ด้วย
Get out.
ชี้พร้อม Get out ชี้นำ Get out. Get out.
ตอม
ตอม สาวตอม
หือ